สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนฮะวันนี้ พามาดูไก่เหมือนเดิมนะครับ พามาดูไก่มาอัปเดตไก่ นี่ก็จากเจ้าเชียงขวางนะเออเหล่า เหล่าไก่ต่อจากเชียงขวางอืม ก็ตัวที่ผมเคยลงลงไว้นะครับ อันนี้ก็เอามาปล่อยเดิน ปล่อยเล่นดินนะ ปล่อยไก่มันเล่นนะเล่นกับลูกสาว ลูกสาวก็ชอบไก่เหมือนกัน
แม่แต่มุตาต้าอมัว
ชอบไก่ฮะลูกสาวก็ชอบไก่ ไก่แจ้ไก่เตี้ยนะ
แม่ แม่แต่มาหามุตาป้า
สวยมากครับ แล้วก็อีกหน่อยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยพาไปออก พาไปออกหมายนะ อายุก็เริ่มดีแล้ว ไก่ อายุเดี๋ยวนะสี่ เจ็ดเดือนนะฮะไก่เจ็ดเดือน เจ็ดแปดเดือนเนี่ยแหละครับ กำลังจะเข้าแปดเดือน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปไก่ เนี่ยฮะ เสียงขันนี่สุดยอดเลยนะครับ เป็นไก่หนุ่มนะฮะ เจ็ดแปดเดือน เนี่ยฮะ เสียงนี่สุดยอดเลย นี่ฮะ ต่อจากคลิป ที่เดินดินเมื่อกี้นะเออนี่ ถ่ายได้ตัดต่อ ติดไปหน่อย <laughs>
แต่ที่แต่
อันนี้เสียงลูกสาวแทรกไว้นะ ลูกสาวก็ดื้อนะ ก็ฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบไก่ ตั้งไก่ต่อนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวจะก็ จะใกล้ปีใหม่แล้วก็เดี๋ยว หยุดหยุดงานช่วงปีใหม่ก็จะได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะได้ ถ่ายให้แบบ เห็นชัดๆเนาะทีละตัวนะ อันนี้ก็ก็ให้ทาง แฟนผมถ่าย ถ่ายแล้วก็ส่งมานะ อันนี้ก็เป็นเจ้าทองแดงขาวนะฮะ นี่ก็ อายุดีมากนะตัวนี้ หนึ่งปีกว่าแล้ว อันนี้ก็อีกตัวนะลูก ลูกรักอีกตัว เป็น ไอ้ทองคำ สวยมากนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมาดูไก่เหมือนเดิม สวัสดีครับ